สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ คลิปนี้สุภาพรจะพาเพื่อนๆมาทำ เมนูผักโขมอบชีสนะคะ ผักโขมเราก็ต้มเรียบร้อย อ่า ล้างให้สะอาดแล้วก็ไปต้มแล้วหั่นเป็นฝอยๆค่ะ แล้วก็เราก็ไปซื้อชีสมาค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ แล้วก็มีเนย
ไม่รู้ แม่จอด
มีหอมแดง อ้อ โทษทีไม่ใช่หอมแดงกับเพื่อนๆ หอมหัวใหญ่ มีกระเทียม เครื่องปรุงมันก็มีเกลือกับพริกไทยค่ะ อ๋อ อีกอันนึงลืมบอกค่ะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ วิปปิ้งครีมค่ะ วิปปิ้งครีมเนาะ จะต้องเอามาใส่ อ่า เราจะทำเป็นเมนูผักโขมหรือเมนูอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่เราชอบค่ะ แต่นี้ค่ะ แต่เราต้องผัด หอมหัวใหญ่ก่อนนะคะ ก็หั่นเป็นเล็กๆแบบนี้ค่ะ ผัดไฟอ่อนๆนะคะ อย่าผัดไฟแรง เพราะผัดกับเนยจะไหม้ก่อนสุกค่ะ ค่อยๆผัดจนหอมหัวใหญ่นุ่มๆค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะผัดไปเรื่อยๆก่อนค่ะ ผัดไฟอ่อนๆจนหอมหัวใหญ่เราเหลืองๆค่ะเพื่อนๆ ถ้าเนยมันไม่มันแล้วก็เติมมันเนยเพิ่มนะคะ ใส่ผักโขมที่เราหั่นฝอยไว้ค่ะ ปรุงด้วยเกลือ กับพริกไทยค่ะ อย่าใส่มากนะคะ เดี๋ยวเค็มค่ะ เนยเราก็จะมีรสชาติเค็มอยู่นิดหน่อยค่ะ ใช้ผัดไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆค่ะ โรยเกลือไปค่ะ แล้วก็พริกไทยนะ แล้วก็ผัดเครื่องให้เข้าที่นุ่มๆ แล้วเราก็เติม วิปปิ้งครีมค่ะ ผัดให้นุ่มๆนะคะ นุ่มๆ จนเป็นเนื้อ เนื้อเดียวกันนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็นานพอสมควรอยู่ค่ะ นี่เราเติมวิปปิ้งครีมเราไปค่ะ ผัดไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆค่ะ ปกติเราก็ไปสั่งแต่ร้านทานนะคะ แต่วันนี้พอดีลูกๆอยากทานก็เลยลองทำดูค่ะ ก็ลูกๆทำอะค่ะเพื่อนๆคะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้เก่งเรื่องเรื่องอาหาร อ่า นี่ เพราะว่าเราทำแต่อาหารไทยๆค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะก็ค่อยผัดไปนุ่มๆนุ่มๆ แล้วเราก็เตรียมภาชนะที่จะอบนะคะ เราจะอบ ขอชิมดูก่อนนะ อย่าให้เค็มนะคะ เราจะอบในเตา ไม่ใช่เตาสิ หม้ออบลมร้อนนะคะเพื่อนๆ หรือเพื่อนๆบางคนมีไมโครเวฟก็อบในไมโครเวฟ แต่วันนี้เราจะอบในหม้ออบลมร้อนค่ะ ไมโครเวฟก็ไม่แน่ใจว่าจะอุณหภูมิเท่าไหร่นะ นะคะ เติมพริกไทยเข้าไปอีกนะ เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่พอดีเราอบในหม้ออบลมร้อน วันนี้เราจะลองอบกันที่สองร้อย อ่า ไฟสองร้อย แล้วก็สักห้านาทีค่ะ นี่ค่ะ เราก็ตักผักผัดเครื่องที่ผัดแล้วใส่ลงไปในภาชนะค่ะ ขอวางตรงเตาก่อนค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ พอตักเสร็จแล้วก็ใส่ชีสลงไปเลยค่ะ ชีสไปที่หน้าค่ะ อุ้ยก็หกดีจริงๆ ลูกเอ้ย ลูกเป็นคนทำนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่ชีสกันไปเยอะๆเลยค่ะ ชีสมันมีถุงหนึ่งแค่นั้น ก็ใส่ไปหมดเลยก็แล้วกันเนาะ วางตรงเตาเลยค่ะเพื่อนๆ ยังไม่หาถุงหาถาดเลยเพราะว่าเตามันร้อนค่ะ ไฟตรงที่อื่นมันไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ ก็เลยวางตรงเตากันเลยค่ะเราก็จะอบชีสกันด้วยหม้ออบอันนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าจะอบกี่นาที ลองก่อนนะคะว่าจะกี่นาทีค่ะเพื่อนๆค่ะ เพราะยังไม่เคยทำทานเลยค่ะ นี่ค่ะ เราอบแล้ว ไฟเท่าไหร่นะคะลูก
สองร้อย
ไฟสองร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะบอกนาที
เราอบที่ ห้านาทีก่อน
เราลองอบห้านาทีก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันค่ะ ว้าว สวยงามมากค่ะ เราอบไม่ถึง ห้า นาทีนะคะ ประมาณ สาม นาทีครึ่งค่ะ สวยจริงๆค่ะ ว้าว สองถ้วยที่สองค่ะ สวยงามมากค่ะ
ออกมาเซ็ตตัวก่อน
ถ้วยที่ห้าของเราค่ะ ว้าว ชีสเยิ้มๆเลยค่ะ น่าทานมากเลย เมนูมื้อเย็นของสาวๆจ้า น่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ ผักโขมอบชีส ชีสเราเยิ้มๆเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่มามาชมคลิป
ชีส ชีส
ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ